ครับ ทักทายสบายดีครับพี่น้องของบ่าวดมลูกดกครับ ทั้งในและต่างประเทศนำพร้อมเนาะครับเนาะ มื้อนี้กะมาอยู่เด้อเฮือนของ ส.สวัสดิ์ รถไถใหญ่ครับพี่น้อง เอ็ดคั่วหนูครับ หนูถืกจั่นถืกกงมา กะกำลังจะเอ็ดคั่วลกหนครับพี่น้อง กะสูตรลกหนของเพิ่นกะเป็นสูตรใหม่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ สูตรลกหนกะใส่ต้มเผิ้งต้มเทียนเนาะพี่น้อง ต้มเผิ้งต้มเทียนเสิร์ฟน้ำฮ้อน มันจะเอาหนออกได้ง่ายครับพี่น้อง ถอนขนได้ง่ายนะครับเนาะพี่น้องเนาะ กะกราบสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่หม่องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับบ่าวดมลูกดกครับ มื้อนี้ลมแฮงครับ ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาครับ จุ่มมันต้มเผิ้งเนาะครับเนาะ ต้มเทียน ต้มเผิ้งเฮานี่ละ มันจะลกง่าย ออกง่ายครับ สูตรใหม่ครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกแบบหนึ่งที่บ่าวดมลูกดกนำเสนอให้พี่น้องเฮาครับ แค่จะลกหนหนูง่ายกะต้มเผิ้งต้มเทียนซะก่อนครับพี่น้อง ต้มเผิ้งต้มเทียนแล้วก็เอามาเสิร์ฟน้ำเย็นครับ เอาลงน้ำเย็นครับ คือมันแข็งตัวได้แบบรวดเร็วครับ จะมาถอนขนได้ง่าย
ลงแล้วก็หาวก็ซ้าย
ซ้ายอยู่แบบนี้นะครับ เป็นตากินเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวดมก็ได้เคล็ดลับดีๆ มานำเสนอพี่น้องครับ ก็ทำการลกหนโดย ส.สวัสดิ์ รถไถใหญ่หัวหน้าปิ้นเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้สามตัวครับ หมานพอสมควรอยู่ หัวหน้าสดใสเพิ่นกะเดี๋ยวหมู่เฮอพวกได้กินนำครับพี่น้อง กะอายุขนาดนี้แล้วกะกินข้าวผู้เดียวอีแซ่บแล้วครับพี่น้อง ต้องหาหมู่หาพวกกิน มื้อนี้ลมแฮงนะครับเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ลมแฮงครับ
โอ้ เว้าผิดอาจารย์ เฮ็ดเป็นอันหนึ่งว่าไปตีจังกุนนี่
<laughs> มันก็บ่ได้อยู่ในการครับ การลกหนก็สบายครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับเด้อ สูตรนี้มันจะออกเป็นกาบเป็นกาบเลยครับนี่ ออกเป็นตะเบิ่งเลยครับ ออกเป็นกาบเป็นกาบเลยครับ ปีนอปีนอเลยครับพี่น้อง กะสูตรกะต้มเทียนครับ ต้มเทียน ต้มเทียนลงวัดลงวาเฮานี่บ่นะ
ต้มเผิ้ง ต้มเทียน
เผิ้ง หรือว่าเผิ้งเป็นฮังของแท้บ่
เผิ้งเป็นก้อนนะนะ
โอ้ เผิ้งเป็นก้อนเนาะ ครับ สูตรนี้กะ ผมบ่าวดมก็ได้ยินมาเหิงแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อ กะผมก็มาเห็นมื้อนี้แล้วครับพี่น้อง
หาวก็สวาย
หาวก็สวายเลยครับพี่น้อง สูตรนี้กะพี่น้องเอาไปลองใช้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นกาบเป็นกาบ
เออ มันเป็นกาบออกแบบคักเลยครับพี่น้อง ออกง่ายพร้อม มีเจ็บเล็บครับพี่น้อง สูตรนี้ ไปลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งครับ หาวก็สวยอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย จี้ไฟจักหน่อยตึงๆ ขึ้นนี่ก็เหลืองห้อยๆ ก็เป็นตากินแล้วครับพี่น้องเนาะ อ่ะ มาลุ้นนำเดียวครับ ต้มละ โซหมู่โซโพกมาโคนำเดียวครับพี่น้อง ก็ได้หนูพุกตัวหนึ่งครับ หนูต้องหาวแน่ ลูกมันแน่ อายมันนำครับพี่น้อง
สามคนอยู่
สิเหลือหัวหน้ากุยมันว่าพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย เคล็ดลับครับ หม่องนี้กุยมันเด้อครับเด้อ เฮออ๋อทิมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แค่นเอ็ดโคหนูครับ แค่นสันมันละกึ่นแห้งเลยครับ กุยตัวนี้นะ มันเอาไว้ฮ้องเตอแม่ครับ แค่นเตอผู้กะ แค่นเตอแม่กะเอาไว้ฮ้องเตอผู้ครับ มันจะกึ่นแห้งครับพี่น้อง กะเชฟของเฮาวันนี้กะเชฟหัวหน้าเจิญนะครับเด้อพี่น้องเด้อ โคหนู กำลังเอ็ดโคครับพี่น้อง วะใส่อ้อคักๆ ครับพี่น้อง ใส่กะฮีดคักๆ เสื้อโคมันนำครับพี่น้อง เริ่มมันแล้วครับ หนูก็ล่มว่อยๆ แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงครับ จนโทรศัพท์บ่าวโดมล้มแตะครับพี่น้อง ลงทุนสูงครับคลิปนี้ <laughs> จอแตะครับพี่น้อง เอากุยมันเนาะครับ อยู่ว่างหาหลังครับพี่น้อง แล้วก็ล่างตัวก็อาจจะได้อยู่เลาะคอครับ เลาะเตอข้าง เลาะนำนี้ก็ได้ครับ เป็นกุยมัน 16 16 8 ป่ะ
ทำไมทำมาเป็นเมื่อนี้กินอย่างกิน
แต่เบียร์นี่เขาจะ
ลำกันแล้วเดี๋ยวนี้
ว่า
ฮะ
เตรียมเครื่องขลุ่น เดี๋ยวมันเฮาเดี๋ยวครับพี่น้อง ตำโหสิเคอ ตำกระเทียม มะขิดฮาวครับ เคล็ดลับอีกแบบหนึ่งครับ คันจะหื้อน้ำขุ่นกะพยายามตำมะขิดฮาวเสิร์ฟนะครับเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมมีต้องเสิร์ฟหลายครับ เสิร์ฟหลายมันละส้ม เสิร์ฟจัก 10 งีมก็พอครับพี่น้อง กะล่นน้ำมันเฮาเดียวเนาะ ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่บ้านสวนครับ บ้านติดทุ่งนา ข้าวกับข้าวอินทรีย์ล้มคู่ปีครับพี่น้อง มีเสื้อปุ๋ยก็ล้มครับพี่น้อง มันงามโพด หน้าตีนบ้านเนาะ มันจะงามเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ หางหม้อแล้วครับ สูตรแซ่บ ดึงหูออกครับพี่น้อง เสิร์ฟมะโหต้อนำพร้อมครับพี่น้อง ขมอำลำครับ ผักขี้ตูดครับ ขมครับพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับมื้อนี้ ครับ ก็ใช้เวลาคั่วเหิงแหน่จักหน่อยได้ครับ ถ่านยุบสองเทื่อพุ้นได้ครับ ฟืนยุบสองเทื่อครับพี่น้อง คั่วแห้งๆ แล้วก็เติมน้ำ โดยเชฟหัวหน้าเจิ้นเพิ่นครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกินสู่หมู่สู่พวกกินคือเก่าครับพี่น้อง ก็ทางหัวหน้า ส.สวัสดิ์รถไถใหญ่ อ่ะ ทักทายสวัสดีกับพี่น้องเฮาหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้หัวหน้า ส.สวัสดิ์รถไถใหญ่ครับ กะเพิ่นกะผ่าตัดแข้งมาก็ดีแล้วครับ อันนั้นกะหัวหน้า ส.
สวัสดีครับ
หัวหน้า ส. อะไรด้วยครับ อันนั้นก็ผ่าตัดมาคือเดียวครับ
สอทอเด้
อายุส่ำนี้แล้ว หมู่กินหายากครับ หมู่ตายหาง่ายครับพี่น้อง <laughs> กะโซ่มากินนี่ยากกว่าโซ่ไปแนวอื่นครับ
สอเทาอันนี้
สอบระพบเดียวได้ครับ โอ้ย ธรรมดาครับพี่น้อง
สอแนวลุ้น
อายุหลายแล้วก็เป็นแนวนี้แล้วครับพี่น้อง
ตามมาแล้วก็ทางมันจะสั้น
<laughs> เสื้อน้ำแล้วครับ
โอ้ บ่บุญจ่ายแล้วมาแล้ว
ต้องคั่วแห้งเลยครับ คั่วจน ห่วย ไหม้หม้อพุ้นละครับ มันจั่งหอมครับพี่น้อง คั่วมันแห้งแล้วจั่งตื่มน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้ย อายทนๆ แล้วครับพี่น้อง
รอเพื่อ
เสื้อใหม่อี เสื้อใหม่อีหล่อ
เออ จะวันเพชรจะได้ซื้อผมหลาย
โอ้ย หล่อก็หล่ออ่อน หล่ออ่อน <laughs> ครับ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ครับ หน้าตีนบ้านครับพี่น้อง พิกัดกับบ้านกุดหว้า ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
มาไปยี่เม็ดไปแล้ว
ครับ เสิร์ฟผักแล้วครับพี่น้อง เสิร์ฟผัก ผักก็ได้ผักโงน ผักขี้ตูดครับ ภาษากลางเพิ่นฮ้องมะระเนาะครับเนาะ แต่ทางอีสานทางผู้ไทยฮ้องผักขี้ตูดครับพี่น้อง ก็เสิร์ฟผักแล้วก็ได้ข้าวกับปงแล้วครับพี่น้องเนาะ หมู่พวกก็มาหลายแล้วครับ
เออ มื้อเก็บ 100 หนึ่ง มานี่มา เออ น้ำหลังอีก 100 หนึ่ง
โอ้ย หมูอบรมคัก
สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง ซิมเบิ่งดูนะ เป็นอะไร แซ่บอยู่บ่ ขมอ่ำๆ อยู่บ่
ขมเด้
หึ ผักขี้ตูดหน่อยบ่ ไม่ได้ขมขลังเสือเนาะ
จะอ้อส้ม
โอ้ หาธรรมดาละ ส้มเนี่ยแซ่บเนี่ยละ
มะขม เอ้า ยังเฮ็ด
ยำผักขี้ตูด
มันได้เยอะสุด
มีแต่ผักขี้เสียด
เด็ดยอดเตื้อใบเตื้อจักยอดนั่น แหม
มันน้อย
บ้านอ้อมบาง
นั่งกำลังตัก
มา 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 มาครับพี่น้อง มากินข้าวนำเดียวนะครับเด้อ
แกงบ่อยู่เจ้า แกงแต่ปลา
โอ้ หนู หนูพุกนาครับ หนูพุก หนูนา
ได้
หอมๆ ครับพี่น้อง
อาทิกาก็เห็นเรื่องกองขี้เป็ดนั่น หน้าโป่งเปิดแล้ว
ขมขลัง ปุ๊ มีข่อยอันนั้นบ่
มาขี้กาเลยเขาซื้อแกงเห็ดบด
มันนั้น
ควายไปซื้อ
มีเงิน
มันมียื่นบ่
มันมีค่อยแซ่บเสือขมโบราณ
บ่ มันขมคือบาง
มันจะแพ้ท้อง
บ่
จะบิดท้อง
ขมขลัง
สู้ผักอีแซดบ่ได้บ่ ผักอีแซดคักกว่าเนาะ
ผักอีแซดคักกว่า
ผักอีขม ผักอีแซด
แซ่บเด้
มันมีคือ
วันนี้มาสองหลังนี่แหละ
ก็เก่าแล้วครับ
มันเป็นอะไรมาปลูกมัน
หลาย
มันหลายบ่รู้นั่นเลย แต่ลุงเหลืองแต่ว่า
โอ้ย หอมแท้เลยครับพี่น้อง หอมหุยๆ เลย
กบแซ่บ
ครับ
ก็โคหนูนา เสื้อผักโงนครับ เสื้อมะขิดหลอ
คือเดียวแล้วนะเนาะ
หอมๆ แซ่บๆ ครับ กินนำเดียวหลายๆ คน กินน้อยคนก็มีแซ่บครับ แค่เธอบ่าวดมลูกดกกินผู้เดียวนี่ มีกินครับ ต้องมากินนำหมู่
มาเลยเฮ้ย
มา มา
มา มา
ต้องเจอกระโดด
มาแล้ว กินน้ำเดียว มาเลย
มา มาครับพี่น้อง มา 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 มากินข้าวนำบ่าวดมลูกดกครับพี่น้อง ครับ กินข้าวนำเดียวหลายๆ คนมันยังแซ่บครับ กินแล้วก็อายุยืนครับ เว้าถึงผู้อื่นนำ
ผลไม้ของหวาน
สัพเพเหระ แอนเดียวแน่ครับ
ผลไม้ก็ได้
ครับ สำหรับคลิปนี้กะผมบ่าวดมลูกดกและกะหมู่พวกสู่คู่สู่คนกะขอลาพาจากไปก่อนนะครับเนาะ เอามาแล้วกะกดซับสไครบ์ กดถือเจอ กดติดตามเพื่อกับบ่าวดมลูกดกเลยนะครับเด้อ กะขอขอบคุณหลายๆ ขอขอบมกขอบเจอ สวัสดีครับ
เนี่ย อ๋อ จำหมก